Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็จะมาเช็คพลังงานความรักนะคะของคุณกันนะวันนี้นะคะ ว่าความรักของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ หรือคนที่คุณรักคนที่คุณคิดถึง ตอนนี้เขาคิดยังไงรู้สึกยังไงกับคุณบ้างนะคะ ก่อนอื่นฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นค่าครูเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะคะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะแจ้งนะคะ ลูกดวงทุกๆท่าน เอฟ ซี ทุกๆคนไว้ก็คือ ตอนนี้ช่อง YouTube ของก๊อฟอะ ก๊อฟถูกปิดการแสดงความคิดเห็นนะ ในบางคลิปนะคะ แล้วก็ตอนนี้เป็นปัญหามากที่เป็นเป็นปัญหาที่แก้ไม่ได้ด้วยนะคะ เพราะเนื่องจากว่า เอ่อ เขามีการแจ้งนะคะว่าเหมือนกับว่าบางสิ่งบางอย่างเราอาจจะมีการละเมิดนะคะ ทางช่องทางทางกฎ YouTube ของเขา ไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายรูปภาพจากหน้าหน้าไพ่อะไรประมาณนี้นะคะ เห็นที่เขาแจ้งมานะคะ หรือแม้แต่กระทั่งการคอมเมนต์หรือการแสดงความคิดเห็นอะไรต่างๆนานาที่อาจจะมีการละเมิดนะคะ ตอนนี้คือช่องกอล์ฟก็คือคลิปส่วนใหญ่หลายๆคลิปนะคะ ก็เลยโดนปิดกั้นอาจจะจำกัดช่วงอายุช่วงวัยในการเข้ามาชมนะ ก็อาจจะกวนจิตกวนใจลูกดวงนิดนึงเนาะว่าจะต้องแสดงตัวตนต้องอะไรต่ออะไรหลายอย่างประมาณเนี้ยนะคะ แล้วบางทีก็ไม่ขึ้นหน้าฟีดไม่แจ้งเตือนนะคะ แนะนำให้ลูกดวงทุกคนนะคะ ถ้าใครจะติดตามคลิปก๊อฟแล้วไม่พลาด ต้องกดติดตามไว้นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดไว้นะคะ แล้วเวลาที่โทรศัพท์แจ้งเตือนก็เข้ามาดูได้ บางคนไม่ได้รับการแจ้งเตือน บางคนทักแอดมินเข้าไปว่าก๊อฟไม่ลงคลิปหลายวัน ทั้งๆที่ก๊อฟลงทุกวันนะคะ เพราะตอนนี้ YouTube ค่อนข้างปิดการมองเห็นเยอะมากๆนะคะ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าใครที่เห็นว่าช่องก๊อฟหรือคลิปไหนโดนปิดความคิดเห็น อันนั้นคือก๊อฟไม่ได้ปิดนะ ก๊อฟเปิดแล้วเขาก็ปิด พอก๊อฟเปิดแล้วระบบก็ปิดนะคะ มันเป็นระบบอัตโนมัติที่เขาปิด เพราะว่าเขาแจ้งว่าเรามีการละเมิดนะคะ บางทีภาพหน้าไพ่อะไรที่ดูเหมือนกับเป็นภาพที่ดูล่อแหลมไม่ดีอะไรประมาณนี้ เขาก็กลายเป็น เอ ไอ จับว่าเราละเมิดแล้วอะไรประมาณนี้ ทั้งๆที่บางทีเราก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็เลยแจ้งลูกดวงไว้นิดนึงแล้วกันเนอะว่าถ้าเจอเจอแบบนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปิดคอมเมนต์ที่ไม่ให้แสดงความคิดเห็น อันนี้คือระบบปิดเองนะคะ หรือถ้าไม่เห็นคลิปก๊อปไม่ใช่ว่าก๊อปไม่ลงคลิป แต่เพราะว่าเขาจำกัดช่วงวัยช่วงอายุแล้วมันไม่ได้ขึ้นหน้าฟีดนะคะ ต้องเข้าไปกดไปดูในวิดีโออะค่ะนะคะก๊อปจะลงคลิปเช้ากับเย็นทุกวันวันละสองคลิป ยังไงก็ฝากเข้าไปรับชมย้อนหลังด้วยละกันนะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะอ่ะมาดูกันนะคะว่าพลังงานวันนี้นะคะเขามีอะไรที่อยากจะพูดอยากจะบอกอยากจะสื่อสารกับคุณบ้าง อันนี้หล่นมานะคะ ไพ่สี่เหรียญ แล้วก็ไพ่ Lover เก้าดาบ สี่ไม้เท้า ไพ่ Wheel of Fortune นะคะ Death สองถ้วยค่ะ เอ่อ Knight ถือดาบ สองเหรียญ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่ใต้สำรับ The World หน้าไพ่วันนี้นะ พลังงาน มีไพ่เดทมาด้วยนะคะ มีทั้งคนที่ยังคงรักกันอยู่ แล้วก็มีทั้งคนที่เลิกกันไปแล้วก็มีนะคะ Lover สองถ้วยนี่ Lover นี่สองถ้วยนะคะ เป็นพลังงานไพ่ที่แบบ คุณทั้งคู่ ถึงแม้ว่าคุณจะมีปัญหากัน ถึงขั้นจบกันเลิกลากันไป หรือสร้างความทุกข์ใจหนักใจเหนื่อยใจให้กันและกันในช่วงเวลานี้ก็ตามนะ หรือมีปัญหากันอยู่ก็ตามนะ หรือจะยังดีกันอยู่ก็ได้นะคะ ให้รู้ไว้ว่า คนคนนี้เขารักคุณมาก เห็นไหมคะ สองถ้วยกับ Lover เป็นไพ่ของความรัก เป็นไพ่ของความผูกพันนะ เป็นไพ่ของความรู้สึกดีๆ ที่ยังคงมั่นคงต่อคุณ สี่ไม้เท้า คนคนนี้ยังมั่นคงกับคุณมากๆ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง คุณดูหน้าไพ่นะคะ ไพ่ The World ก็เป็นไพ่วงกลม หนึ่งดาบก็เป็นไพ่เหมือนกับวงกลม Wheel of Fortune ก็เป็นไพ่วงกลม สองเหรียญคือไพ่ของ Infinity ที่มันไม่มีวันสิ้นสุด ไพ่เดทแต่เป็นไพ่วงกลม สิ่งที่ก๊อฟอยากจะสื่อสารให้คุณรู้ก็คือตอนเนี้ย ถ้าพลังงานคุณกับคนที่คุณรัก เป็นหน้าไพ่ของการวนไปเวียนกลับนะ เดี๋ยวรัก เดี๋ยวเลิก เดี๋ยวมา เดี๋ยวหาย เดี๋ยว on เดี๋ยว off นะคะ ความรักบางครั้ง รักเดี๋ยวก็รักกัน เดี๋ยวก็ดีกัน เดี๋ยวก็เลิกกัน เดี๋ยวก็ตัดจบกัน ไปไปมามาอยู่แบบเนี้ย วนอยู่ลูปเนี้ย มาตลอดเวลาหลายๆรอบแล้วตัดใจจากกันไม่ได้สักที เลิกกันไม่ได้สักที ลืมกันไม่ได้สักที ให้คุณรู้ไว้นะคะว่าเขาคนนั้นที่เขายังวนๆเวียนๆอยู่ในชีวิตคุณ ไม่ยอมตัดใจจากคุณนะคะ ไม่ยอมเลิกกับคุณ หรือไม่ยอมที่จะแบบหายไปจากชีวิตคุณ นั่นเพราะว่าคนคนนี้เขายังคงรักและเขายังคงเป็นห่วงคุณมาก มันเป็นไพ่ของความห่วงใย มันเป็นไพ่ของการวนลูปเดิม มันเป็นไพ่ของความรักความผูกพันที่คนคนนี้ไม่สามารถ move on จากคุณได้ ไม่สามารถตัดใจจากคุณได้ ต่อให้สถานการณ์ในปัจจุบันคุณและเขาจะตัดสินใจที่จะจบกันไปแล้วก็ตาม เลิกกันไปแล้วก็ตาม แต่คุณเห็นไหมคะว่าไพ่เดทใบเนี้ย คุณดูให้ดีเป็นไพ่เหมือนงูกินหาง คุณเห็นไหมคะ เนี่ยไพ่มันเป็นเป็นเหมือนหัวงูมากินหางนั่นหมายความว่า เป็นการวนลูปเดิมค่ะ เป็นการเลิกที่คนคนนี้ยังเลิกไม่ได้ สถานะอาจจะจบกันก็จริง แต่ใจเขาไม่เคยจบกับคุณ ใจเขายังไม่ยุติที่จะคิดนะคะ เรื่องราวเกี่ยวกับคุณที่ไปฝังใจไปอยู่ในหัวของเขา ในหัวเขาคิดถึงแต่เรื่องคุณ และเขาก็ยังอยากวนเวียนกลับมาในชีวิตคุณ ต่อให้วันนี้เวลานี้คุณกับเขาไม่มีกันอยู่ในชีวิตก็ตาม แต่คนคนนี้ยังคงวนเวียนแอบส่อง แอบดูแอบอยากรู้อยากเห็นนะคะ เรื่องของคุณว่าคุณเป็นยังไง คุณสบายดีไหม คุณมีใครแล้วหรือยัง คุณมีความทุกข์ยังไงบ้าง คุณยังคิดถึงเขาไหม คุณยังต้องการเขาหรือเปล่า ส่วนในคนที่ยังคบยังรักกันอยู่ ให้คุณรู้ไว้ว่า ถึงแม้ว่าคุณจะทะเลาะกันกี่ครั้งกี่คราว จะมีปัญหากันกี่หนนะคะ คนคนนี้เขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ เพราะเขาตัดใจจากคุณไม่ได้ค่ะ เนี่ยไพ่ตัดใจไม่ได้ พยายามตัดใจแต่ตัดตัดเท่าไหร่ก็ตัดไม่ได้ ยิ่งตัดยิ่งจำ ยิ่งลืมกลับยิ่งจำ เพราะคุณกับเขามีไพ่ของความผูกพันกันนะคะ แต่เพียงแค่ว่าสถานการณ์บางคนอาจจะกล้ำกลืนฝืนทน ไม่สามารถที่จะอยู่กันในสถานะการเป็นคนรักได้แล้ว ก็อาจจะลดสถานะกันลงมา จะเป็นเพื่อน เป็นคนรู้จัก เป็นกัลยาณมิตร หรือบางคนคุณอาจจะรู้สึกว่าไม่อยากแม้จะเป็นแต่เพื่อนกับเขา ไม่อยากแม้จะเป็น เป็นคำว่าเพื่อนก็ไม่อยากเป็นกับเขาอะไรประมาณเนี้ย แต่คนคนนี้ให้คุณรู้ไว้เลยค่ะ เขายังเป็นงูกินหางอยู่เลย ยังไปไหนไม่รอดค่ะ เขายังตัดใจทำใจจากคุณไม่ได้ move on จากคุณก็ยังไม่ได้ ยังวนอยู่ในในโลกของคุณ คุณก็ยังไปวนอยู่ในโลกของเขา ต่างคนต่างอยู่ในโลกของกันและกัน ที่ไม่สามารถลืมกันได้ แล้วตอนนี้เขาเครียดมากๆ คนคนนี้เครียดนะคะ กังวลใจ ทุกข์ใจ ไม่สบายใจนะคะ รู้สึกว่าจะทำยังไงถึงจะลืมคุณได้ในบางครั้งสำหรับคนที่เลิกกันไปแล้วนะคะ ทำเท่าไหร่ พยายามเท่าไหร่ก็ลืมไม่ได้ พยายามที่จะไปสนใจเรื่องอื่น ก็ลืมไม่ได้ ส่วนคนที่คุณยังรักกันอยู่ คนคนนี้นะคะ เขากลับยิ่งรักคุณมากขึ้นมากขึ้นทุกวัน ถึงแม้ว่าบางครั้งการแสดงออกเขาอาจจะทำให้คุณทุกข์ใจบ้าง เครียดบ้าง แต่จริงๆแล้วเขารักคุณ ปฏิเสธไม่ได้เลยแหละว่าเขารักคุณ ใจเขาคือมีแต่คุณ ใจเขาโหยหาแต่คุณนะคะ ต่อหน้าอาจจะทำเป็นแข็งกร้าว คำพูดไม่ดีนะคะ หรือมีกิริยาอาการท่าทีที่ดูไม่สนใจใยดีอะไรคุณก็ตามแต่นะคะ ดูมีความเป็นอัตตาตัวตน ดูมีความเป็นมีกับคนที่มีกำแพง ดูมีระยะห่าง แต่จริงๆเขาหยั่งรากลึกลงไปมีความมั่นคงกับคุณมากๆ คุณดูไพ่สี่เหรียญ สี่เหรียญคือเป็น เป็นความสัมพันธ์ความรู้สึกที่เขาหยั่งรากลึกลงไป เพราะอะไรเขาถึงเลิกไม่ได้ตัดใจไม่ได้ เพราะความรู้สึกที่เขามีให้คุณน่ะ มันเหมือนกับเป็นรากแก้วมันฝังรากลึกลงไป จนมันเติบโตมาจนแบบเปรียบเสมือนกับเนี่ยเห็นไหมคะ รากไม้เนี่ยที่มีแต่ความมั่นคง คนคนนี้ยังมั่นคงกับคุณในเรื่องของความรู้สึกมากๆ ถึงแม้ว่าจะจบกันไปยังไงจะนานหรือจะเร็วจะเพิ่งจบหรือจะเลิกกันมานานแล้วก็ตาม แต่ใจเขายังคงวนเวียนคิดถึงแต่คุณ คนคนนี้ลืมไม่ได้ ต่อให้คุณงอนกันหายกันไปนะคะ คนที่คบกันอยู่ คนที่รักกันอยู่ ต่อให้คุณมีปัญหากัน ไม่พอใจกัน พูดจาไม่ดีใส่กัน ทะเลาะกัน เถียงกัน คนคนนี้ก็ลืมคุณไม่ได้ ยังไงคนนี้ก็เลิกกับคุณไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้น จากพลังงานไพ่วันนี้นะคะ เปิดขึ้นมาเนี่ย เป็นในเรื่องราวของคนที่เหตุผลที่เขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณนะคะ ก็เพราะว่าเขายังลืมคุณไม่ได้ เพราะเขายังคงมีความรัก มีความห่วงใยคุณมากๆเลยนะคะ ทีนี้เราไปดูกันต่อว่า สถานการณ์ความรักของคุณและเขาในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นยังไง สถานการณ์ความรักของคุณกับเขาในอนาคตอันใกล้นี้จะเป็นยังไงคะสองไม้เท้านะคะ เป็นไพ่ของการรอคอย เป็นไพ่ของการเว้นระยะห่างก็ได้นะ หรือมีช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์ หรือบางคนไกลกัน หรือมีทางเลือก เจ็ดดาบ Lover Judgment นะคะ เก้าถ้วยค่ะ สามถ้วย The Empress Queen ถือถ้วยนะคะ สิบถ้วย Queen ถือดาบ ไพ่ใต้สำรับ อ่ะ ใบเดิม เนี่ยเห็นไหม เขาก็ยังวนเวียนกันอ่ะ คุณกับเขาก็ยังเป็นวงกลมอ่ะ move on เป็นวงกลม คือเขาก็ยังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณ คุณทั้งคู่ก็ยังคงวนเวียนในชีวิตของกันและกันอยู่แบบเนี้ย เป็นวงกลมคือไม่มีวันสิ้นสุดอ่ะ นะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็ยังคงกลับมาให้ความสุขซึ่งกันและกันต่อให้คุณจะห่างไกลกันนะคะ ต่อให้คุณจะแยกทางกันหรือแยกกันอยู่ตอนนี้นะคะ บางคนตัวไกลใจห่าง บางคนตัวใกล้ใจไกลอะไรประมาณนี้ก็ได้นะคะ บางคน คนคนนี้ขอแค่เพียงได้ยังคงมีคุณอยู่ในชีวิตจะเป็นเพื่อนก็ได้ จะเป็นความรักที่ไม่มีเงื่อนไขกันก็ได้ จะให้เขาอยู่ในสถานะใดเขาก็ยอม หรือจะให้เขากลับมาในสถานะของการเป็นคนรัก เขาก็ยินดี แต่บางคนนะคะ อาจจะติดพันธะภาระบางสิ่งบางอย่าง ทั้งคุณและเขา ที่ไม่สามารถที่จะมาเริ่มต้นกันใหม่ได้แล้วก็มี เพราะบางคนมันมีพลังงานไพ่ที่เลิกกันไปนานแล้ว แล้วต่างคนอาจจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ แต่คุณเชื่อไหมว่า คนคนนี้ไม่เคยลืมคุณ อันนี้คือต้องบอกนะคะว่าบางคนนะ ไม่ใช่ทุกคน บางคนเลิกกันไปแล้ว ห่างกันไปแล้ว จบกันไปแล้ว ต่างคนต่างมีคนใหม่แล้ว แต่คนคนนี้ก็ยังลืมคุณไม่ได้ ยังคงคิดที่อยากจะกลับมาในชีวิตคุณ ยังคงคิดที่อยากจะกลับมาเป็นเพื่อนคุณ นะคะ แต่บางคน ถ้าคุณและเขา ยังไม่มีใครเริ่มต้นชีวิตใหม่ หรืออาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งไปเริ่มก็ได้ จะไปเป็นมีมือที่สาม หรือจะอะไรก็ตามบุคคลที่สาม การทำอะไรลับหลัง การทำอะไรปิดบังซ่อนเร้น การทำผิดพลาดพลั้งเผลออะไรไปใน ในการที่เขาอาจจะทำโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ ท้ายที่สุด ในอนาคตอันใกล้นี้ ก็มีพลังงานที่เขาจะกลับมาวนเวียนในชีวิตคุณ กลับมาในที่นี้เพราะอะไร เพราะคิดถึงค่ะ นะคะ Lover Empress คุณยังคงเป็นคนดีที่สุดสำหรับเขา ยังคงมีความรัก ควีนถือถ้วย เขายังคงมองคุณเป็นความรักที่มั่นคง เป็นสิบถ้วย นะคะ เขายังคงรู้สึกว่ายังไงก็ตามแต่ ถ้าคุณจะบังคับ คุณจะไล่ให้เขาไป เขาไม่ไป คุณจะบังคับให้เขาเลิก เขาไม่เลิก คุณจะบังคับให้เขาเลิกติดต่อกับคุณ เขาไม่เลิกติดต่อ นะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้คุยกัน แต่ให้รู้ไว้เลยว่า คนคนนี้รู้ทุกสิ่งทุกอย่างของคุณ เพราะเขายังคงแอบสืบแอบส่องเรื่องราวของคุณตลอดเวลา เจ็ดดาบคือการสืบการส่อง การอยากรู้อยากเห็นนะคะ เขาอาจจะแอบดูพฤติกรรมคุณทุกพฤติกรรมก็ได้ โดยที่คุณเองอาจจะไม่รู้ตัวนะคะ ส่วนใครที่คุณคบกันอยู่ ใครที่คุณรักกันอยู่ ให้คุณรู้ไว้นะว่าคนที่คุณอาจจะมีปัญหากันบ้าง งอนกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้างในตอนนี้ ไม่คุยกัน เมินเฉยใส่กัน เดี๋ยวเขาก็วนกลับมาค่ะ เพราะเขายังวนเวียนในชีวิตคุณ คือพลังงานวันนี้เป็นพลังงานของคนที่เหตุผลที่เขายังวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณก็เพราะว่าเขาลืมคุณไม่ได้ เขาทิ้งคุณไปไม่ได้ เขารักคุณ เขาตัดใจจากคุณไม่ได้ เขาเป็นห่วงคุณ เขาหวงคุณ เขายังคงหวงแหนอยู่ เขายังคงอยากดูแลทนุถนอมดอกไม้ของเขาไว้เห็นไหม เขายังคงกอดเก็บไว้เห็นไหมคะ ดอกไม้ที่สวยงาม คุณเปรียบเสมือนดอกไม้ที่สวยงามในชีวิตเขา คุณเปรียบเสมือนสิ่งที่งดงามในเส้นทางความรักของเขา ต่อให้สถานะคุณตอนนี้จะยังคบกันอยู่ เลิกกันไปแล้ว งอนกันไม่ชัดเจนนะคะ หรือคุณทั้งคู่ต่างคนต่างมีใครกันไปแล้วก็ตาม แต่ใจคุณทั้งคู่ยังคงส่งถึงกันได้ ยังคงสื่อถึงกันได้ ในหัวสมองเขา ในความคิดเขา ในความต้องการของเขา คือเขายังคงเฝ้ารอคอยการกลับมาวนเวียนกลับมารักกัน และเติมเต็มความรักความสุข สานสัมพันธ์ไปด้วยกัน ในบางคน คนคนนี้กับคุณนะคะ ในอนาคตเขารู้สึกว่าถ้าคุณกับเขาไม่สามารถกลับมาเป็นคู่รักกันได้ ไม่สามารถกลับมาเป็นครอบครัวกันได้ เขาขอแค่เพียงได้อย่างน้อยๆ เรามีโอกาสที่จะได้คุยกัน เรามีโอกาสที่จะได้สื่อสารกัน เรามีโอกาสที่จะได้ถามสารทุกข์สุขดิบกัน หรือกลับมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แค่นี้เขาก็พอใจนะคะ แต่บางคนสิ่งที่เขาคาดหวังกับคุณก็คือการกลับมารัก การกลับมาเป็นครอบครัวสิบถ้วย การกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์ให้ไปถึงจุดที่มันสูงสุด ของความสัมพันธ์คือการเป็นครอบครัว การแต่งงาน การใช้ชีวิตคู่นะคะ การลงเอยด้วยกัน การลงหลักปักฐานกัน นี่คือสิ่งที่เขาคาดหวัง The World นอกเหนือจากเป็นไพ่ของการ move on ไปวงกลม ไพ่ของการวนเวียนกันในชีวิต ยังเป็นไพ่แห่งความสำเร็จ ยังเป็นไพ่แห่งการตอบรับ การยอมรับนะคะ การ complete ก็เหมือนกับทุกอย่างมันจะสำเร็จได้ในท้ายที่สุดอะไรประมาณนี้ คือเขายังอยากให้เป็นแบบนั้น แล้วคนคนนี้แอบส่องคุณผ่านโลกออนไลน์มากๆ ถ้าคุณอยู่ไกลกันนะ บางคนเป็นรักทางไกล ต่างชาติ ต่างศาสนา ต่างภาษา ต่างวัฒนธรรมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นต่างจังหวัด ต่างอำเภอ ต่างประเทศก็ได้นะ The World อยู่ไกลกัน อยู่ห่างกัน แต่ก็ยังคงเฝ้ารอกัน เขาก็ยังคงคาดหวัง ยังคงเฝ้ารอคุณ ยังคงแอบดูนะคะ แอบส่องคุณผ่านโลกโซเชียลตลอดเวลานะ คนคนนี้ เพราะลืมคุณไม่ได้นะคะ เรื่องราวคุณก็เป็นแบบนี้ นี่คือสิ่งที่เขาจะ take action ในระยะเวลาอันใกล้นี้นะ บางคนคุณอาจจะ ได้เขากลับมาในสถานะของการเป็นคนรักเลย แต่บางคนคุณกับเขาอาจจะเป็นคนรักกันอยู่แล้วงอนกันเดี๋ยวก็จะได้กลับมาดีกัน แต่บางคนน่ะ ถ้าใครฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง สถานะตอนนี้ไม่เหมือนเดิม คุณก็มีโอกาสที่จะได้เจอหน้ากัน ได้สื่อสารกันทางโลกออนไลน์ ได้ทักทายกันมาถามสารทุกข์สุขดิบนะคะ จะเป็นเพื่อนกันหรือจะตัดสินใจจะมาเป็นแฟนกัน อันนี้ก็เป็นไปได้ทั้งสองกรณีเลยนะคะ เพราะว่าไพ่มีทั้งสามถ้วยขึ้นมา แล้วก็มีไพ่ทั้งสิบถ้วยทั้งเลเวอร์ เป็นไปได้ทั้งสองกรณีนะคะ มันอยู่ที่ว่าคุณทั้งคู่จะตัดสินใจที่จะวางรูปแบบความสัมพันธ์นี้แบบไหนเท่านั้นเอง แต่เพียงแค่ก๊อฟจะบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันยังไม่ได้จบลงนะนะคะ มันยังวนเวียนกันอยู่ เหตุผลที่เขายังวนๆเวียนๆในชีวิตคุณที่คุณรู้สึกว่าจะเอายังไงกับคุณกันแน่ พอคุณตัดใจได้ อ้าวโผล่มาอีกแล้ว พอคุณรู้สึกเริ่มมีความหวังกับเขา อ้าวหายไปอีกแล้ว เขาก็จะวนเวียนอยู่แบบเนี้ยนะคะ ไม่จบไม่สิ้น ทีนี้เราไปดูบทสรุปของเรื่องนี้กัน บทสรุประหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ในเรื่องราววันนี้นะคะ ที่ก๊อฟอ่านไพ่ไป บทสรุปในเรื่องราววันนี้ของคุณกับเขาจะเป็นยังไงคะ ตามที่พลังงานไพ่บอกมาเนี่ยค่ะ ที่เขาวนๆเวียนๆแล้วเขาจะทำอะไรต่อ ให้มันเป็นรูปเป็นร่างไหม สามเหรียญคือการวางแผนนะคะ ไพ่ The Empress นะคะ ดึงไม่ออกเลย สิบ สิบเหรียญนะคะ สามไม้เท้า Chariot ค่ะ แปดเหรียญ High Priestess มาทั้ง High Priestess ทั้ง The Empress เลยนะ Hermit นะคะ เก้าถ้วย ไพ่ Judgment นะคะ ไพ่ใต้สำรับเป็นไพ่ The Sun ไพ่ The Sun มานี่ก็คือไม่ต้องพูดถึงแล้วเนาะ ทุกอย่างนะคะ ไพ่ใบนี้คือไพ่ที่ดีที่สุดใน เจ็ดสิบแปด ใบในสำรับ เป็นไพ่ของความสำเร็จ เป็นไพ่ของความ success นะคะ ความ complete ทุกอย่าง เป็นไพ่ของความอุดมสมบูรณ์ ความสมหวัง ความสมหวังดังปรารถนาของคุณน่ะ อะไรก็ตามแต่ที่ดูไม่ชัดเจน อะไรก็ตามแต่ที่ดูเป็นไปไม่ได้ ดูช้าเหลือเกิน ดูนิ่งเหลือเกิน ดูเงียบเหลือเกินนะคะ ดูห่างไกลกันมากๆเลย ความสัมพันธ์นี้ดูไกลเกินเอื้อมเหลือเกิน โอกาสในการที่จะพัฒนาก็ดูยากๆเนอะในบางคน สถานะก็ไม่มี ความชัดเจนก็ไม่ได้ แถมบางคนไปเจอในเรื่องของ third party อีก บางคนก็ระยะทางไกลกันอีกนะคะ บางคนก็มีปัญหาเรื่องเงินเรื่องทองเงินทองไม่ค่อยมี อยากจะมาสู่ขอ อยากจะมาดูแล อยากจะมาจริงจังการเงินก็ไม่เอื้ออำนวย ปัจจัยเยอะแยะมากมายไปหมด บางคนก็ติดปัญหาครอบครัวอีกนะคะ ลูกติดพ่อม่ายแม่ม่าย ครอบครัวเก่ายังไม่ยอม เอ่อ ตัดสินใจที่จะเอายังไง จะเลือกครอบครัวเก่าหรือจะเลือก เอ่อ ครอบครัวใหม่ คือสถานการณ์เป็นไปได้หมด พ่อแม่พี่น้องเพื่อนฝูง ทุกการกระทำทุกปัญหา สุดท้ายแล้ว เมื่อถึงเวลา Judgment นะคะ Judgment คือไพ่เมื่อถึงเวลาเห็นไหมคะว่าเทวดาเป่า เป่าสังและเป่าเขาเนี่ยเห็นไหมคะ คุณจะมีเวลาที่คุณจะได้โบยบินเป็นผีเสื้อ เป็นดอกไม้ เป็น เป็นแสงพระอาทิตย์ ที่มีความสุขสมหวังสำเร็จ มีแต่ความชื่นมื่น สดชื่นแจ่มใส หน้าตาเบิกบาน สำราญอุ อุราเลยล่ะ สำราญใจเลยล่ะ นะคะ คุณจะได้รับกับความสำเร็จ คุณจะได้รับกับความสุขในความสัมพันธ์นี้ในท้ายที่สุดนะ ในท้ายที่สุดหมายความว่า perfect timing ของแต่ละคนไม่เท่ากัน แต่คุณจะมีโอกาสที่คุณจะได้รับกับความสมหวังในความสัมพันธ์นี้ที่เป็นความสุขอย่างสวยงาม แต่ทุกอย่างมันต้องเกิดจากการวางแผน การปรับตัวนะคะ Chariot เป็นไพ่ของการบาง บางสิ่งบางอย่างคุณกับเขายังคงมีความแตกต่างกันอยู่นะ นะคะ ยังคงแตกต่างกันอยู่ไม่ว่าจะเป็นทัศนคติมุมมองวิสัยทัศน์นะคะ ไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันในบางคู่ ความต้องการในชีวิตก็ไม่เหมือนกัน เป้าหมายในชีวิตคุณและเขาบางคนก็ไม่เหมือนกัน อะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นทุกอย่างคุณกับเขาแปดเหรียญสามเหรียญคือต้อง ต้องมีการวางแผนการดำเนินชีวิตการดำเนินความรัก ที่จะทำยังไงถึงจะสามารถเอาความต้องการคุณกับความต้องการเขา เอามาหล่อ หล่อ หล่อหลอมรวมกันให้เป็นหนึ่งเดียวให้ได้ เพื่อที่จะนำพาความสัมพันธ์เนี้ยไปสู่ความสำเร็จนะคะ แต่ความสำเร็จท้ายที่สุดมันจะเป็นความสำเร็จที่สวยงามนะ เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์เนี่ย โอกาสในการกลับมามีความสุข โอกาสในการที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะคะ หรือหันกลับมาปรับความเข้าใจนะ ของคุณทั้งคู่เนี่ย มีสูงมากๆอ่ะ พอกอบดูไพ่แล้วมันเป็นไพ่ของการ การที่คุณทั้งคู่ยังไงก็ยังวนๆเวียนๆกันอยู่ในชีวิตอ่ะ แต่แค่บางคนเท่านั้นบางคนจริงๆ ที่อาจจะได้วนเวียนกันกลับมาอยู่ในสถานะของการเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แต่พลังงานส่วนใหญ่คือเป็นครอบครัว นะคะ พลังงานส่วนใหญ่ถ้าไม่ถึงขั้นครอบครัวก็เป็นในลักษณะของการที่เป็นคนรักที่พัฒนากันได้ เป็นคู่รักที่พัฒนากันไปสู่จุดที่ยั่งยืนในอนาคตได้ เป็นความสุขของกันและกันนะคะ เนี่ยคือพลังงานวันนี้ นะคะ แต่ประเด็นหลักนะ topic หลักเลยนะ ที่ก๊อฟอยากจะบอกคุณก็คือว่า เหตุผล ที่เขายังคงวนเวียนอยู่ในชีวิตคุณน่ะ ก็เพราะว่าเขาอะตัดใจจากคุณไม่ได้นะคะ เขาลบภาพความทรงจำลบ ลบเลือน ความรักของคุณกับเขาออกจากความคิดเขาไม่ได้เลย นะคะ เพราะว่ามันยังเป็นสิ่งที่สวยงามเหลือเกินสำหรับความรู้สึกของเขา เขาถึงได้ยังคงวนเวียนในชีวิตคุณถึงแม้ว่าบางคนอาจจะรู้สึกว่า มันคงเป็นไปได้ยาก อย่างที่ก๊อฟอธิบายไป บางคนเขาอาจจะไม่ได้ต้องการ เขาอาจจะไม่ได้ต้องการที่จะต้องครอบครอง แต่บางคนเขาต้องการแค่อยากมีคุณในชีวิต เพราะบางคนบางสถานะไม่สามารถที่จะเริ่มต้นกันได้ก็มี นะคะ เราก็ต้องมองถึงหลักความเป็นจริงของชีวิตเราด้วยเนาะ ดูไพ่เพื่อเป็นแนวทาง อะไรที่ดีรับไป อะไรที่ไม่ดีทิ้งไว้ นะคะ แล้วก็อะไรที่ เรารู้สึกว่าโอเคนะ มันมีความเป็นไปได้ บางคนมีความเป็นไปได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยล่ะ แต่บางคนอาจจะเป็นไปได้มากน้อย ก็แล้วแต่บริบทของแต่ละคู่แต่ละคน เพราะฉะนั้นใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ นะ ทีนี้ นะ อันนี้ได้บทสรุปแล้วเนาะ มาดูกันต่อว่า เขามีอะไร มีข้อความอะไรที่อยากจะบอกกับคุณบ้าง เสียใจทุกครั้งที่ดูรูปเก่าๆของคุณ ฉันอยากตื่นขึ้นมา แล้วเจอคุณทุกเช้า ได้แค่แอบมอง เห็นไหม เขาแอบมองคุณตลอดแหละ นะคะ ฉันเสียใจ ยิ่งไขว่คว้ายิ่งห่าง ทุกครั้งที่ฉันรัก ฉันจะซื่อสัตย์จนโง่เสมอ ไม่รู้นะคะว่า ใครทำใคร เพราะบางคนคุณอาจจะทำเขา บางคนเขาอาจจะทำคุณก็เป็นไปได้ คุณคือเหตุผลเดียวที่ฉันจะยอมสู้และอดทน คุณคือภรรยาในอนาคตของฉัน ฉันไม่ใช่คนดีที่สุดแต่พร้อมจะหยุดที่คุณ คุณคือแสงสว่างในชีวิตฉัน อีกคนก็รัก อีกคนก็แสนดีเนี่ย บางคนมันเป็นในเรื่องของ third party ด้วยไงคะ ที่ก๊อฟบอกอะมีทั้ง High Priestess มา แล้วก็มีทั้ง The Empress นะคะ ก็แล้วแต่เนาะ ต่างคนต่างบริบทบอกแล้วนะคะว่า ทุกคนสถานการณ์ไม่อาจเหมือนกันได้ทุกคนอยู่แล้วนะ ก็รับแต่ข้อความของตัวเองไป ไกลแค่ไหนก็จะไปหาเธอ นี่สำหรับคนไกล เห็นไหมคะ มีทั้งเรื่องความห่างไกล มีทั้งเรื่องอะไรต่ออะไรหลายสิ่งหลายอย่างอะนะ เพราะฉะนั้น คนคนนี้ยังไงก็ตามแต่ล่ะ คือตัวเขาเองอะเขาก็ยังคงวนเวียนในชีวิตคุณน่ะ ถึงแม้เขารู้สึกว่ามันจะไม่ได้เป็นไปอย่างหวังของคุณทั้งสองคนก็ตาม แต่เขาขอแค่ได้เห็นคุณผ่านโลกโซเชียลก็ได้ ผ่านโทรศัพท์ก็ได้นะคะ ผ่านโลกออนไลน์ก็ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่คุยกับเขา หรือบางคนอาจจะอยู่ที่ทำงานเดียวกัน ขอแค่เห็นผ่านๆตาก็ยังดี ขอแค่เห็นปลายหางตาก็ยังดีอะไรประมาณนี้ หรือบางคนเขาอาจจะแบบมาแอบดูคุณที่บ้านของคุณ ไม่เห็นหน้าเห็นหลังคาบ้านก็ยังดี เห็นที่ทำงานก็ยังดีอะไรประมาณนี้นะคะ ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ นี่ก็คือพลังงานวันนี้นะคะ ก็ยังไงก็ฝากทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยละกันนะคะ แล้วก็ขอให้คุณได้รับพลังงานดีๆกลับไปนะคะ แล้วก็ฝากกดติดตาม Subscribe ไลค์แชร์เป็นค่าครูให้ก๊อฟด้วยละกันนะคะ ขอบคุณมากๆนะ สวัสดีค่ะ